ก้นิสัยตัวเองไม่ได้สักทีเพราะไม่ได้ทำ3สิ่งนี้ค่ะ สิ่งแรกเลยคือเข้าใจค่ะ เข้าใจกลไกของตัวเองก่อนว่าไอ้ที่มันหลุดออกไปทำในสิ่งที่เป็นนิสัยเสียๆเนี่ยมันถูกขับเคลื่อนด้วยอะไรพอเราเข้าใจตัวเองปุ๊บเนี่ยสิ่งต่อมาคือการยอมรับค่ะ ยอมรับว่าเอ้ยตรงนี้เราผิดจริงๆ ปัญหาของมนุษย์ในโลกใบนี้ที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้คือ พอไม่รู้แล้วไม่เข้าใจตัวเองแล้วเนี่ยยังไม่ยอมรับอีกฉันไม่ได้ผิดอะไรฉันไม่ได้มีอะไรที่ต้องแก้ไข บอกเลยค่ะ คนกลุ่มนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เพราะเมื่อคุณเข้าใจคุณยอมรับ คุณถึงจะเกิดการปรับเปลี่ยนค่ะ มันจะเกิดเป็นเทคนิคแท็กติกวิธีการที่จะทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นรูปธรรม ฉะนั้นนะคะ วันนี้ใครที่อยากเข้าใจตัวเองว่าทุกพฤติกรรมของเรามันถูกขับเคลื่อนด้วยอะไร มันเป็นกระดุมเม็ดแรกที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ สามารถเรียนรู้ได้นะคะ จากในหนังสือค้นพบสิ่งมีค่าที่ชื่อว่าตัวเอง Nice to meet me ค่ะ หนังสือเล่มนี้ทำให้คนหลาย ๆ คนรู้จักตัวเองและเกิดการเปลี่ยนแปลงมาเยอะแยะมากมายนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามช่องทางนี้ หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ตามที่ช่องทางนี้ค่ะ